นี่โหหาวนอน โอ้โหหาวนอนเชียว บ๊ายบาย
บ๊ายบายทะเล
มาทะเลเดี๋ยวแม่พามาใหม่ โอ้นู่นนี่ศาลอะไร
พระพรหมครับ แต่คนอินเดียเขาไม่สร้างศาลกันแบบนี้นะคะเพราะตามตำ
<laughs> บ๊ายบายเลย
เพราะตามตำนานแล้วเนี่ยพระพรหมมาแต่ งอกหัวไปดูลูกสาวตัวเองอะ
ที่ไหนนะลูก
คนอินเดียก็เลยคิดว่าไม่เหมาะสมก็เลยไม่ค่อยสร้างศาลกันแบบเนี้ยค่ะ
บ๊ายบายโรงแรมเรา บ๊ายบาย